สวัสดีครับแฟนชุดขยันฮานอยนะครับ วันที่ประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะ เดือนห้าปีหกสามนะครับยังมาดูผลของวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อนนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นะฮะ เดี๋ยวไล่เลยนะครับ นอย พิเศษธรรมดาแล้วก็ V นะฮะ สามเก้าสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าสี่ไม่มีมีศูนย์หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สองนี่นะฮะ อ่าศูนย์หนึ่งนะ น้อยธรรมดา สองเก้าแปดแปดสอง ได้เก้าหายไปก็จะเป็นแปดสองแทนนะครับ แปดสองอยู่ที่ใดอยู่ที่นี่ครับ ปึ๊บ แปดสองอยู่ไหนไม่มีนะฮะอ่า ส่วนน้อย V เก้าอีกแล้วฮะแปดเก้าหกไม่มีเก้าอีกนะครับ ก็จะเป็นศูนย์สี่แทนนะครับ ศูนย์สี่อยู่ตรงไหน อ่ากลุ่มที่สองนะ ฉะนั้นเมื่อวานก็เข้าไปสาม อ่าจากหกเข้าไปสามนะฝั่งล่างทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจาก อืม เขียนผิดนะครับ นี่ต้องเป็นเก้าแปดหกนะ อ่าเก้าแปดหกนะครับ แปดหกก็น่าจะมีนะฮะ แปดหกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเข้าไปสี่นะครับแปดหกมีแปดเป็นสี่นะครับ เข้าไปสี่นะฮะ ตัวเลขไม่เยอะนะครับ ชุดคัดออกมาก็เข้าไปสองนะครับ แปดหกแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ เข้าตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ย อืมโอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับวันที่ยี่สิบสามนะเราจะได้ตัวไหนนะครับ แทนแทนมาแล้วฮะเห็นแล้วว่ามีเลขอยู่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับเหมือนเดิมนะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งแปดแล้วก็ สี่แปดนะครับ ศูนย์หก ศูนย์สองหกสอง กลุ่มที่สามนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสองนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งสองนะครับ สี่ศูนย์สี่หก สี่สองครับ แปดศูนย์ แปดหกแล้วก็แปดสองนะ ทั้งหมดก็มียี่สิบเอ็ดตัวนะครับ เด่นหน่อยเท่าวันนี้เด่น เจ็ดกับหนึ่งนะครับ เจ็ดกับหนึ่งนะฮะ หาหน้าที่เจ็ดก่อนครับเจ็ดมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหกแล้วก็ เจ็ดสองนะครับ ส่วนหนึ่งนะฮะหนึ่งมี หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งศูนย์นี่นะครับ แล้วก็ หนึ่งสองนะฮะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสอง ดูตัวชนบ้างนะครับชนมีตัวไหนบ้างนะฮะ ชนฝั่งนี้นะ หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งหก และ หนึ่งแปดนะครับ นะครับ เด่นเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งนะครับ นะครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับแนวทางชุดขยันนะครับ อ่า ก็ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ท้ายนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ